มหาเวทผนึกมารเหลืออีกเพียงแค่ 5 ตอนเท่านั้นก็จะอวสานแล้วแต่มีปมอีกมากมายที่ยังไม่เฉลยเลยด้วยซ้ำนะครับกับข่าวลือนะครับที่ว่ามหาเวทผนึกมารนั้นถูกตัดจบจริงหรือเปล่าคลิปนี้นะครับมีคำตอบให้แน่นอนสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับมหาเวทผนึกมารทั้งหลายเลยนะครับก็แน่นอนแล้วแหละครับว่าล่าสุดนะครับมีการเปิดเผยมาว่ามหาเวทผนึกมารนั้นเนี่ยก็คือนะครับจะจบลงวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับโดยจะเหลือเพียงแค่ 5 ตอนเท่านั้นให้พวกเรานั้นได้รับชมซึ่งจริงๆแล้วแฟนคลับมหาเวทผนึกมารหลายๆคนเนี่ยก็พอจะรู้แหละครับว่ามหาเวทผนึกมารในตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงท้ายจริงๆแล้วของเนื้อเรื่องคือมันใกล้จะจบเต็มทีแล้วแต่ก็ไม่คาดคิดเลยล่ะครับว่ามันจะเหลืออีกแค่ 5 ตอนเท่านั้นและมันกำลังจะจบลงไปนะครับเป็นเพราะว่าเนื้อเรื่องมหาเวทผนึกมารในตอนนี้เนี่ยที่มันเหลืออีกเพียงแค่ 5 ตอนนะแต่ว่านะครับเนื้อเรื่องยังเหลืออีกเป็นกระตั้งเลยนะครับที่ยังไม่เคลียร์ยังไม่เฉลยนะครับหรือการต่อสู้ของสุคุนะนั้นก็ต้องพูดตรงๆว่าเรายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำนะครับว่าสุคุนะเอาจริงแล้วหรือยังนะครับกับความสามารถของสุคุนะนั้นสรุปแล้วเป็นยังไงนะครับหรือนะครับหลายๆปมหลายๆตัวละครเลยนะครับที่ยังไม่ได้เฉลยความจริงอะไรให้พวกเรานั้นได้รับรู้เลยด้วยซ้ำไม่แปลกใจเลยที่หลายคนนั้นจะงงแหละครับว่าทำไมรีบจบเร็วเหลือเกินนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่ผมนั้นจะไปพูดเกี่ยวกับประเด็นอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าสารจากอาจารย์เกเกะนะครับผู้แต่งมหาเวทผนึกมารนั้นเขามีสารว่าอย่างไรนะครับเกี่ยวกับการที่มหาเวทผนึกมารนั้นกำลังจะจบลงโดยอาจารย์เกเกะนั้นก็บอกแหละครับว่าด้วยตัวเนื้อเรื่องของมหาเวทผนึกมารนั้นจะจบลงในอีก 5 ตอนหลังจากนี้ผมสามารถจบเนื้อเรื่องได้ในรูปแบบที่ผมนั้นต้องการเลยนี่แหละผมต้องขอขอบคุณจริงๆความสนับสนุนจากผู้ที่ได้อ่านทุกท่านเลยนะครับผมทำงานอย่างหนักกับตอนจบที่ทำให้เหล่าผู้อ่านนั้นที่สนับสนุนในตัวของมังงะมหาเวทผนึกมารน่าจะรู้สึกพึงพอใจมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้และทุกคนครับอดทนอีกสักหน่อยนะครับอีกนิดเดียวเท่านั้นตอนสุดท้ายกำลังจะมาถึงแล้วนะครับพร้อมกับการเซ็นกำกับไว้ตอนท้ายแหละครับว่าเกเกะอาคุตามิซึ่งแน่นอนว่าอย่างแรกเลยที่ทุกคนนั้นก็คงจะสงสัยแหละครับว่ามหาเวทผนึกมารเนี่ยถูกตัดจบหรือเปล่าเพราะอยู่ดีๆนะครับก็จบลงไปเลยนะครับอีก5ตอนเท่านั้นไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะครับแล้วก็เนื้อเรื่องนั้นมันยังไม่ได้สรุปอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับไปเทียบละกันเนาะอย่างนะครับ My Hero อย่างเงี้ย My Hero ตอนที่ประกาศว่าเหลืออีกเพียงแค่ 5 ตอนจบคือในตอนนั้นเนี่ยสามารถจัดการบอสของเรื่องได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอีก 5 ตอนสุดท้ายเนี่ยก็เหมือนเป็นบทสรุปในช่วงท้ายนะครับชีวิตของแต่ละคนนั้นเป็นยังไงบ้างแต่มหาเวทผนึกมารในตอนนี้มันแตกต่างไปนะในตอนนี้นะครับทางด้านของยูจิที่กำลังต่อสู้กับสุคุนะอยู่เรายังไม่ได้เห็นนะครับบทสรุปการต่อสู้ของ2คนนี้เลยนะครับและตอนล่าสุดเนี่ยก็เมนเมว่าเหมือนจะปลุกนะครับเมงูมิขึ้นมาได้คือเนื้อเรื่องนั้นเนี่ยมันยังสามารถไปต่อได้นะครับแต่ทำไมมันจบเร็วแบบนี้มันเลยเกิดคำถามว่าเป็นการตัดจบหรือเปล่านะครับส่วนนี้เนี่ยผมสามารถกล้ายืนยันได้เลยนะว่ามหาเวทผนึกมารไม่ใช่การ์ตูนนะครับมังงะเนี่ยที่ถูกตัดจบอย่างแน่นอนเพราะอย่างแรกเลยนะครับจากบทความที่อาจารย์นั้นได้ปล่อยออกมานะครับก็ระบุชัดเจนว่ามหาเวทผนึกมารนั้นเนี่ยก็คือเป็นตอนจบที่อาจารย์แกนั้นต้องการประมาณแบบนี้อยู่แล้วนะครับและนะครับถามว่ามหาเวทผนึกมารนั้นถึงแม้คนจะด่ากันเยอะในช่วงหลังๆแต่เราก็ต้องยอมรับแหละครับว่ามหาเวทผนึกมารก่อนหน้านี้ทำดีมาโดยตลอดเลยและยิ่งปัจจุบันนี้นะครับเรตติ้งเนี่ยมันก็ดีนะถึงแม้เนื้อเรื่องมันจะแย่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผู้คนก็รู้แหละครับว่าเดี๋ยวมังงะมันก็จะจบแล้วนะครับและเนื้อเรื่องต่อให้แย่มากแค่ไหน แต่นะครับก็ยังอยากจะรู้นะครับบทสรุปกับการต่อสู้กับสุคุนะอยู่นะครับด้วยเรตติ้งที่มันสูงขนาดนี้ ผมว่านะครับยังไงก็ไม่ใช่การตัดจบอย่างแน่นอน และด้วยสถานการณ์ในตอนนี้นะครับของโชเนนเนี่ยที่นะครับที่เพิ่งเสียหนึ่งเสาหลักของโชเนนไปนะครับอย่าง My Hero นะครับมันไม่ใช่เรื่องอะไรเลยนะครับที่พวกเขานั้นอยากจะเสียเสาหลักอีกหนึ่งเรื่องไปอย่างมหาเวทผนึกมารนะครับคือการจบครั้งเนี่ยมันก็เป็นการตัดสินใจของอาจารย์นั่นแหละที่อยากจะจบมันจริงๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วมหาเวทผนึกมารนั้นโอเค คนจะด่าเยอะอะไรก็แล้วแต่ที่ผมพูดไปนะครับแต่ด้วยโครงเรื่องที่มันมีก่อนหน้านี้มันทำให้ผู้อ่านนั้นอยากจะรับชมอย่างที่ผมพูดนั่นแหละนะครับส่วนมหาเวทผนึกมารนั้นที่ทุกคนหรือแม้กระทั่งผมนั้นรู้สึกตกใจกับข่าวนี้มากเลยนะครับว่าเฮ้ยจะจบจริงเหรออีก5ตอนข้างหน้า เพราะนะครับมันยังมีอีกหลายเรื่องราวมากมายเลยนะครับที่ยังไม่เฉลยเลยนะครับเอาง่ายๆเลยไอ้คู่การต่อสู้นะครับของฮาคาริกับอุราอุเมะนั้นน่ะมันต่อสู้มาตั้งแต่หลังโกโจตายไปสักพักหนึ่งแล้วปัจจุบันนี้นะครับเรายังไม่รู้ผลแพ้ชนะเลยและเหลือ5ตอนเนี่ยมันจะเอาบทตรงไหนไปใส่ให้นะครับคือสมมติใส่ให้เป็น1ตอนเลยเท่ากับว่าก็เหลือ4ตอนผมว่ามันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นครับตัวละครตัวนี้หรือนะครับเรื่องราวของท่านเทนเกนอย่างเงี้ยผมบอกก่อนนะว่าท่านเทนเกนนั้นเป็นตัวละคร1ตัวที่ถูกปูมาว่ามันแบบว่ามีความสำคัญต่อเรื่องมากๆนะครับเดี๋ยวจะมีการหลอมรวมอะไรอีกนะครับซึ่งแน่นอนว่าเนื้อเรื่องตรงเนี้ยมันมีอีกเยอะเลยนะครับแต่นะครับก็ยังไม่ได้มีการใส่เข้ามาในเนื้อเรื่องเลยนะครับยังไม่นับรวมการต่อสู้นะครับของยูจิปะทะกับสุคุนะการกลับมาของเมงูมิที่จะมาล่าสุดนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับหลายสิ่งหลายอย่างเลยที่ยังเป็นเนื้อเรื่องที่ยังเป็นปริศนาของตอนอยู่นะครับว่าเอ้ยเมื่อไหร่มันจะเปิดเผยเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคือมันเยอะมากมายเลยนะครับกับ5ตอนที่เหลือนะครับคือมันเร็วเกินไปนะไม่ได้หมายความว่าผมงองแงว่าทำไมรีบจบจังเลยเพราะว่าชอบไม่ได้อย่างนั้นนะแต่ว่าเนื้อเรื่องนั้นเนี่ยมันจบเร็วเกินไปจริงๆมันเร็วเกินกว่าที่พวกเรานั้นคาดคิดเกินไปนะครับกับปมต่างๆที่เป็นจุดสำคัญของเรื่องเลยได้ซ้ำที่ยังไม่ได้มีการเฉลยนะครับเอาง่ายๆเนี่ยแค่จัดการตัวบอสอย่างสุคุนะนั้น5ตอนที่เหลือเนี่ยถ้าตามหลักแล้วเนี่ยแทบจะไม่พอเลยได้ซ้ำนะแต่จุดนี้เนี่ยแฟนคลับมหาเวทผนึกมารหลายคนนั้นนะครับก็น่าจะพอนะครับได้กลิ่นมาสักพักใหญ่แล้วแหละว่ามหาเวทผนึกมารนั้นอาจารย์เกเกเนี่ยอยากจะจบเนื้อเรื่องเนี่ยมาสักพักใหญ่แล้วนะครับอีกทั้งกับการที่อาจารย์นั้นนะครับอีกทั้งนะครับส่วนหนึ่งที่ชัดเจนเลยนะครับว่าอาจารย์แกเนี่ยเป็นคนที่นะครับผูกปมมหาเวทผนึกมารเยอะมากๆเลยแต่เป็นคนอธิบายได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับซึ่งอาจารย์เกเกนั้นแกก็เคยยอมรับแหละครับว่าแกนั้นเป็นคนอธิบายนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับก็ขอโทษผู้อ่านไปในหลายๆ ครั้งแต่เราเห็นได้เลยนะครับว่ายิ่งช่วงหลังๆศึกสุดท้ายนั้นเนี่ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยนะที่ถูกใส่เข้ามานะครับแบบแปลกๆนะครับเดี๋ยวจะตัดเรื่องนู้นไปตัดเรื่องนี้ไปหรือทำนี่ใส่นู่นมามันเหมือนกับว่านะครับในตอนนี้มันตันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ตอนนี้ไม่สามารถคลายปมออกมาได้นะครับจนทำให้ก็มีการเขียนนะครับจุดนั้นจุดนี้ที่แปลกๆออกไปนะครับผมบอกเลยว่ามหาเวทผนึกมารนั้นมันดีมาโดยตลอดเลยนะมันเริ่มมาเป๋ๆนะครับหลังช่วงนะที่อาจารย์โกโจตายไปนั่นแหละนะครับหลังจากนั้นเห็นได้ชัดเจนเลยว่าอาจารย์แกเป๋พอควรเลยนะเกี่ยวกับแกนหลักในการเขียนเนื้อเรื่องนะครับเพราะว่ามีหลายสิ่งเลยที่ไม่ได้มีการเฉลยในเนื้อเรื่องนะครับหรือมีหลายสิ่งเลยนะครับที่ขัดกับเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้ที่อาจารย์แกเขียนมาคือเอาง่ายๆนะครับเหมือนกับว่าอาจารย์ในตอนนี้ก็คือผูกปมเยอะจริงๆผูกจนไม่สามารถนะครับหาทางลงให้กับเนื้อเรื่องได้นะครับเลยทำให้ในช่วงหลังที่เราเห็นนั่นแหละว่ามันเละพอสมควรไม่ว่าจะเป็นนะครับที่เราเห็นนะครับให้ทางด้านของยูตะกลับมาในสถานะของอาจารย์โกโจ ซึ่งไอเนี่ยแฟนคลับมหาเวทผนึกมารก็อีอย่างวะเยอะมากเลยนะครับหรือการตายนะครับแบบปริศนานะครับของอาจารย์โกโจนะครับที่แบบตัดฉิบให้ตายไปแบบนั้นเลยนะครับทั้งที่ควรจะเป็นการต่อสู้ที่มันยิ่งใหญ่มากกว่านี้นะครับคือมันเป็นการต่อสู้ครั้งใหญ่เนี่ยแต่ตัดจบนะครับเรื่องการตายของโกโจไปแบบง่ายๆหรือเอาง่ายๆเลยอย่าง2ตอนล่าสุดนี้นะครับผมยังรู้สึกอีอย่างวะอยู่เลยนะครับคือเป็น2ตอนเนี่ยที่คุณนั้นสามารถข้ามเนื้อเรื่องส่วนนี้ได้เลยนะคือไม่จำเป็นเลยด้วยซ้ำนะครับที่อาจารย์แกใส่มามันไม่ได้มีความจำเป็นกับเนื้อเรื่องเลยแม้แต่น้อยนิดนะครับแต่ใส่มาปั๊บนะครับมันก็เปลืองเนื้อที่ไปแล้ว2ตอนหรือนะครับบางทีตัดบทตัวละครบางตัวไปนะครับแบบงงๆนะครับอย่างเจ้าทาคาบะอย่างเงี้ยคือทาคาบะเป็นตัวละครที่อาจารย์แกปูมาว่าเก่งเทพใช่ไหมก็คือสามารถนะครับคิดมุกตลกให้กลายเป็นเรื่องจริงได้นะครับคือพลังมันขี้โกงไงอาจารย์เกเกะแกคงหาทางลงให้ตัวละครตัวนี้ไม่ได้จริงๆเลยนะเพราะว่าพลังมันโกงจริงๆคือแค่คิดว่าเป็นเรื่องตลกก็กลายเป็นเรื่องจริงแล้วจึงทำการตัดบทไปแบบงงๆเลยนะครับโดยการให้ตัวละครตัวนี้อย่างเจ้าทาคาบะนั้นขอนอนหลับนะครับ feel แบบว่าขอนอนแล้วไม่อยากจะสู้แล้วนะครับเพราะว่านะครับไม่อยากทำร้ายใครนะครับแล้วก็ตัดบทตัวละครตัวนี้ไปโดยการที่ทาคาบะนั้นบอกว่าอยากจะพักผ่อนนะครับแล้วก็บทหายไปเลยนะครับและเชื่อว่าจากสถานการณ์ในตอนเนี้ยคงไม่มีบทกลับมาแล้วนะครับสำหรับทาคาบะนะครับอันนี้จริงๆยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะการตายของโนบาระนะครับที่ก่อนหน้านี้ก็ผูกปมมาสุดท้ายก็หายตายไปจริงๆนะครับหรืออะไรต่างๆมากมายคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยล้วนแล้วแต่นะครับเป็นสิ่งที่น่าเสียดายนั่นแหละสำหรับมหาเวทผนึกมารในช่วงท้ายคือจริงๆถ้าสำหรับผมนะเอาจริงๆเนี่ยมันมีการ์ตูนหลายเรื่องเลยหรือมังงะหลายเรื่องเลยนะครับที่ตัวอาจารย์เนี่ยก็คือตัดสินใจในการพักก่อน2เดือน3เดือนนะครับหรืออาจจะพักไปให้สบายใจเพื่อทำการเก็บเกี่ยวนะครับหรือปูเนื้อเรื่องใหม่นะครับแต่ก็นั่นแหละครับด้วยความที่ว่าอ่ะก็พยายามจะจบเนื้อเรื่องให้มันเร็วนะครับจนในท้ายที่สุดแล้วเนื้อเรื่องในตอนท้ายเป็นจุดที่น่าเสียดายแต่ถามสำหรับผมนะว่ามหาเวทผนึกมารนั้นนับได้ว่าเป็นหนึ่งการ์ตูนในตำนานหรือเปล่ามันก็นับว่าเป็นตำนานได้นะเป็นตำนานที่สร้างนะครับความแปลกใหม่ละกันณยุคสมัยหนึ่งแค่ตอนท้ายนั้นนะครับมันเละไปเท่านั้นแหละจึงทำให้นะครับโอเคนะครับสถานะความเป็นตำนานนั้นก็อาจจะขึ้นอยู่แล้วแต่บุคคลละกันนะครับที่จะยกให้นะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้แต่ผมพูดก่อนว่าถึงแม้ผมจะพูดไปอย่างเงี้ยอ่ะมันเป็นการรีวิวแบบตรงๆแล้วกันนะเพราะว่าผมนั้นก็ไม่อยากแบบว่ารีวิวอ้อมๆแบบไปอวยนะครับเพื่อแบบไม่ให้โดนด่านะครับอันนี้คือการรีวิวตรงจากสถานะผู้อ่านจริงๆสำหรับมหาเวทผนึกมารว่ามันก็เป็นแบบนี้นั่นแหละครับแต่ท้ายที่สุดแล้วผมก็เคารพในตัวของอาจารย์อาจารย์เลือกจะจบแบบนี้อ่ะก็จบแบบนี้ไปส่วนต่อไปในอนาคตนั้นจะเป็นยังไงนะครับจะทำเป็น movie เสริมขึ้นมาเนื้อเรื่องเสริมขึ้นมาหรือเปล่าเราไม่รู้แต่เป็นว่านะครับก็เป็นการจบไปสำหรับการ์ตูนหนึ่งเรื่องสำหรับมหาเวทผนึกมารนะครับแล้วก็ต้องเฝ้ารอดูในอนาคตว่าจะมีตำนานบทใหม่ขึ้นมาอีกหรือเปล่านะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องอื่นนะครับตอนนี้โชเนนก็ถือว่าแย่เลยนะขาดเสาหลักไปพร้อมๆกัน2คนเนี่ยในระยะเวลานะครับใกล้เคียงกันขนาดนี้และทุกคนเห็นไงบ้างครับเกี่ยวกับมหาเวทผนึกมารที่จบไปนะครับอีก5ตอนข้างหน้านะครับคาดหวังอะไรหรือเปล่ากับเรื่องต่อไปนี้ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับและเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปแยกเนาะเกี่ยวกับนะครับบางสิ่งที่ยังไม่เคลียร์ปมและกันหรืออีกอย่างว่านะครับของมหาเวทผนึกมารรวบรวมให้ทุกคนนั้นได้รับรู้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยไปแล้วขอขอบพระคุณครับ